อ่ะมีคนฝากด่ามาไอ้ไฟไอ้หน้าหมาน <laughs> นะ
ปกตินี่เสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบก็ถือว่าเรียบร้อยไหม ก็น่าจะได้ใช่ปะ
ได้อยู่แต่สีต้องเรียบร้อยอ่ะไม่ใช่
อืม
สีเป็นแป้นไม่ได้
เพราะผมเวลาผมไปไหนก็มีแค่นี้ไง ถามไว้ก่อนเผื่อรอบหน้าได้ไป
นี่นี่นี่ นี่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  ทุกคนทุกคน เมื่อกี้ทันดูพอดีเลย ไม่อยากออกชื่อนะ ไอ้เสื้อขาวใส่แมสเนี่ย เขานั่งพิงหลังกันเลยนะ
เออ
ผู้หญิงอีกคนเนี่ยเออนั่งพิงหลังกับผู้หญิงอีกคนเลยนะไอ้คนที่เราคุ้นเคยอ่ะ ลงไลฟ์ไปแล้ว เมื่อกี้เขาเปิดไลฟ์
เออ
เขานั่งพิงหลังกันเลยนะ ฉันไม่มีอะไรฉันรักน้องเอาแล้ว โอ้ อื
เออ
ม
มีคนฝากถามมาจักแร้มึงไม่เหม็นเหรอวะร้อนชิบหายใส่ชุดหนาๆยี่ หนูคิดคำด่าไม่ถูกพี่ช่วยพิมพ์คำด่ามาให้หน่อยค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวหนูด่าให้ค่ะพี่ จะด่าให้คุ้มกับค่าอุ้มใจเลย มันพยายามทำจังหวะเพื่อเอาตัวกลับมาเนอะอุบาทมากช่วยด่ามันหน่อย
คือยังไงอ่ะ
เออ
คือยังไงอ่ะคือยังไงอ่ะ
ไอ้ไฟไอ้หน้าหมานทุกวันนี้มึงแดกแสงเป็นอาหารเหรอกูถามจริงไม่รู้กาลเทศะ
<laughs> คือยังไงอ่ะงงอ่ะ
คำด่าจากทางบ้านนะคะ
เราด่านี่เข้าคำกันข้างใน
อย่าเอาแต่หัวเราะค่ะช่วยพิมพ์คำด่ามาให้ด้วยค่ะ
พิมพ์มาพี่พิมพ์มา เดี๋ยวเพื่อนเอ่ยให้ หนูต้องใส่แบบอารมณ์หน่อย
อีกแอบแนบชิดสนิทชิดเชื้อ ขนลุกไหมพี่อินเดียนาโจนเห็นแล้วขนลุกไหม
<laughs>
ไม่รู้จะด่าอะไรให้หน้าค่อมด่าแทนแล้วกันขอเสียงหน่อยค่ะ
ไอ้สัตว์
เสียงหน้าค่อมนี่เปิดได้ไหม
เออได้
เปิดแล้วจะโดนแบนไหม
ไม่หรอก บางที AI ยังไม่เข้าใจก็ได้ เพราะไม่ได้เห็นหน้าคน
ถูกใจ
จะได้ด่าไม่เป็น
อย่าพูดไอ้สัส พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ นักเลง เหี้ย สายนักเลงนะกูเดินไปเยอะแล้ว รู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูนะ
มันเยอะจังวะ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
สำลักน้ำเลย
พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้
อืม อืม
เข้าใจเปล่าออมให้เฉยเว้ย
อะไรวะ เออ
ทำมาทำซ่า
เออ
เอออย่ามาซ่าพี่เว้ย
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก ไอ้บ้ามันก็ใหญ่แค่ตัวหรอกวะ
ชอบอันนี้สุด
ไอ้สัส พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
เออ
นักเลงอะ สายนักเลงนะกูเดินไปเยอะแล้ว
เออ
รู้ว่าหลังกูสักอะไรอ่ะมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูนะ
จะโดนแบนไหมเนี่ยจะโดน TikTok แบนไหมเนี่ย ใช้นักคอมด่าแทนแล้วค่ะ ลูกหมูนกของหยกยังอยู่เปล่าผมเปลี่ยนชื่อเป็น MDA แล้วค่ะพี่ นกของหยกไม่อยู่แล้วค่ะหนูเปลี่ยนชื่อเป็น MDA ไปเลยอีกเครื่องหนึ่ง
มันเขาเปิดบ้านไว้นกเขาอยู่ก็บินออกไป
สตาฟ เออนึกว่าหล่อนึกว่าหล่อตายแล้วมึงอ่ะไอ้หน้ากระเพาะแพะไอ้เห็บหมาไอ้ง่ามเปียก ไอ้หน้ากระเพาะแพะมันด่าน้อยจังเลยอ่ะ ไอ้หน้ากระเพาะแพะ รู้ได้ไงว่าหน้ากระเพาะแพะมันใส่แมสอยู่รู้ได้ไง โอเคอย่างนั้นก็ไม่
อุ้ย
โธ่เอ้ยนึกว่าคิดถึงนึกว่าคิดถึงนกของหยกอ๋อ
ลูกหมูอย่าไปว่าเขาเยอะนะเขาเป็น
โอ้ยหนู
บุคคลสำคัญของจักรวาลนะ เออ
อืม บุคคลสำคัญของจักรวาลจักรวาลไหนอะ ไอ้งามเปียก <laughs> เนี่ย
เราเรียกว่าอะไรเดีย เราเรียกว่าน้ำยา ผสมอะไร น้ำยาป่าผสมอะไรนะ ผสมยาน้ำยากะทิแกงเขียวหวานโอ้มันปนกันได้ว่ะโอ้โหพวกนี้
ฮะ
โอ้โห
ขนมผสมน้ำยา
แม่งผสมกันมั่วซั่วไปหมดเลย หน้าตาแรกก็ดูดีตอนนี้ไม่ใช่แล้วกูว่า หมดแล้ว เอาที่สบายใจพอคุณ พอคุณไหมคุณ ไม่มีอะไรหรอก ฉันน่ะรักเขา เหมือนลูก ได้ด่ามันหมดแล้วเดี๋ยวแม่ก็พิงหลังอยู่ ไม่ได้กูแคปหน้าจอไม่ทัน
ลูกหมูมีสั่งของ ชิมมาชิมร้านพี่หน่อยมั้งยัง
ก็เนี่ยว่าจะสั่งให้พี่โจโจ้อยู่เนี่ยเดี๋ยวสั่งแบบเก็บเงินปลายทางเออ
สั่งอะไรสั่งอะไรน้ำมะพร้าว
ผสมกันมั่วไปหมด
ไม่อ่ะอยากกินชีสเค้ก
ไม่ถ้าน้ำมะพร้าว สั่งมาพี่โจ้ไม่กินนะน้ำมะพร้าวอะ
อ่ะรู้นะว่าคิดอะไรอยู่อ่ะ เออ
มันกินไอ้นั้นมันเป็นวุ้นกรอบไม่ใช่เหรอวุ้นกรอบ
อ๋อ
เออวุ้นกรอบวุ้นกรอบมีรสน้ำมะพร้าวแล้วก็รสเก๊กฮวยแล้วก็รสมะตูม
มีอะไรบ้างของแกมีอะไรบ้างนอกจาก เออเบเกเขาเรียกอะไรนะเบเกอรี่ใช่ไหม ก็จะเป็นพวกเนี้ย
คุกกี้ คุกกี้น่ากิน
คุกกี้ แกก็ขายคุกกี้เหรอ
แกขายคุกกี้ถามแกดูดิ เออพี่หน่อยทำไมขายคุกกี้อ่ะคุกกี้มีวันหมดอายุหรือเปล่าคุกกี้มีอย.เปล่า หรือ คุกกี้มาจากไหนเนี่ยทำเองหรือเปล่าเนี่ย คุกกี้เนยสดแท้ สูตรแบบญี่ปุ่นผสม choc chip
โอ้โหน่ากิน
เออ
น่ากินอ่ะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์เครนเบอร์รี่และลูกเกด
โอ้โห
น่ะเนี่ย
น่ากินทั้งนั้นเลย
ใส่เป็นกล่องนะกล่องหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก กี่ชิ้นวะกล่องหนึ่ง เออ เดี๋ยว ใครอยากได้เดี๋ยวส่งระวังอย่าเอารูปน้องไปเคลม เออ ใครอยากได้ปะเดี๋ยวจะส่งให้แล้วเดี๋ยวเก็บเงินปลายทางเอา เค้กชีสเอยชีสเค้กหน้าไหม้น่ากินมาก ยูนาบิวพี่ยะหลับ เนี่ยถึงบอกให้ยูนาบิวเข้า Discord ไง ยะหลับเข้า Discord มาคุยในดิสไง
เนี่ยเออ
ส่ง
คุณบิวต้องเอาคนที่แบบว่าติดต่อง่ายรวดเร็ว
เออ ยะ
ที่
ยะติดต่อไวแค่ตอนเช้าเท่านั้นแหละ นอกนั้นก็หลับ
เออ
ยะหลับเนี่ย มีขนมอาลัวด้วยนะ อาลัวสูตรแป้งน้อยหวานน้อย หอมกรอบนอกนุ่มใน วุ้นกรอบรสมะตูม500 กรัม หรือ1 กิโลนะเออคุ้มคุ้มหอมมะตูมเข้มข้น พายไต้หวันไส้สับปะรดแมวเหมียวน่ารักเนยแท้นำเข้า เป็นพายรูปเท้ารูปแมวอ่ะ เป็นพายสับปะรดอ่ะเอาเป็นพิมพ์แบบแมวอะน่ารักอยู่นะ ซื้อไปเป็นของฝากได้ไหมพี่มิวกิเอาไหมเอาพายสับปะรดไหม เดี๋ยวหนูซื้อส่งไปให้ค่ะ แล้วก็เก็บเงินปลายทาง ดีไหม เดี๋ยวซื้อไปสัก10 กล่องนะพี่เดี๋ยวกดให้ ให้พี่มิวกิ
ซื้อแล้วเขาซื้อแล้ว
นี่เลยว้าย อยากซื้ออีกอ่ะ อยากซื้อแจกจ่ายให้คนอื่นอีกอ่ะได้ไหมแล้วเดี๋ยวว่าเก็บเงินปลายทางเอา เช็คดูครับคืออะไร น้องออกมาแล้วมั้งเช็คดูครับ ยังเงียบอยู่เลยนะ หนูว่าน่าจะนานแหละ
เห็นไหมเป็นอย่างที่คิดเลยเห็นไหม <laughs> ว่าที่ถามเมื่อวานนี้ว่าบ่ายสองอ่ะเวลาน้องออกมาหรือเวลาน้องขึ้น
เนาะ
เห็นไหม
เข้า เวลาเข้า
เออ
เวลาเข้า
ก็เข้าก็เย็นนั่นแหละ5:30นั่นแหละ
เออปกติก็
ยาวอ่ะ
ศาลก็ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
อืมเพราะว่าไม่ใช่มีเราคนเดียวใช่ไหม
เออ เหมือนทุกครั้งอะถ้าศาลสมมุติว่าเป็นการตัดสินคดีนะโหเย็นเลยละเดี๋ยวเย็นก็ส่งเข้า
ใช่ยิ่ง
ตอนนี้ใช่ไหม
เข้าเรือนจำเลยเออใครตัดสินผิดก็เข้าเรือนจำเลย
อืม ยิ่งทนายถกเถียงกันอยู่อย่างเงี้ย ยาว ถ้าแก้กันไปแก้กันมาน่ะ
แต่ว่าถ้าเวลานี้4
ว่าไง
โมงจะ5 โมงก็ได้แก่เวลาแล้วนะครึ่งวันแล้วนะ
ยังยาวยาว
เที่ยวหรือเปล่า
ไม่ศาลจะปิดซะก่อนไงราชการ
เที่ยวยากเลย
ก็ ปิดแล้วก็เข้าเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ พี่
อืม
เสพแต่สุขทุกข์ให้เมน เค้กบอลดีกว่า
ไม่ถ้าลูกหมูสั่งไปให้น้องทันไหมออกมากินพอดี
ชีส
อืม เมเม่สวัสดีจ้า
โอ้ พี่หน่อยจะทำทันหรือเปล่า
อืม
เมเม่มีคำถามไหม สำหรับคนที่เป็นซับให้หนึ่งคำถาม ถามง่ายๆตอบใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้ไปไม่ไป
เม
สวัสดีค่ะ
พี่อ่านยังไงเมเม่เขาเมไมเบสไม่ใช่เหรอ
อ้าว
เมนี่เบส
ไม่ไม่เบ
เมนี่เบส
เบสเมนี่เบส
เม
อ่านผิด
เมนี่
นี่เหรอ
กันหมดอ่ะ
เมนี่
อ๋อตัวเอ็นตาลายไม่ได้ใส่แว่น เห็นตัวเอ็นเป็นตัวเอ็มเฉยเลย
เดี๋ยวนะ
พี่เมย์สั่ง2 เดือน
วุ้นพี่เมย์บอกว่าพี่เมย์สั่งวุ้นพี่2 เดือนแกไม่ทำเลย เอ้า
อ้าว
แล้วคุณจะได้กินไหมเนี่ย
ทำแต่ร้านก็ร้านยังไม่เสร็จร้านยังไม่เสร็จไง เออตอนสั่งอ่ะ
วุ้นสอง ถ้าพี่เมย์รอ2 เดือนแล้วพวกเราจะรอกี่เดือนเนี่ย ทำแต่ร้าน ใช่ไม่ใช่พี่โจโจ้
โอเค
อุ้ย พี่ไอโฮสก็จะถามเหมือนกันเอาแล้ว
ได้เมเม่เมเม่จะบอกจะเปิดเผยคำถามไหม ได้ไอโฮปรอแป๊บนึงนะ
เมเม่อีกแล้วเขาบอกว่าเขาชื่อเมนี่ ไอโฮปเนี่ยฉันรู้ว่าเขาจะถามอะไร เขาจะถามว่า มึงเขียนอะไรเหรออ่านไม่ออกค่ะพี่อ่ะ
<laughs>
นั่นคำถามน่าจะประมาณนี้ พี่หมอโจโจ้มึงเขียนอะไรคะอ๋อประมาณนี้อ๋อ
ถามแรกนะ ลูกหมูเหลือคนที่มีจิตใจงดงามไว้ให้พี่ได้มีความสุขบ้างไม่ได้ชัวร์หรือ
ก็จะรู้ว่าพี่ไอโฮปอ่ะเขาไม่พูดอันนี้พูดแทนให้
เฮ้ย
เป็นการแบบ
ขอบใ
เราคิด
สื่อ
จ
ว่า
ถ่ายทอดแทนให้
เราคิด คุณหมูเราคิดว่าห้องเราเนี่ยมีหลวงประดิษฐ์ว่ะ
พี่
โอ้หลวงประดิษฐ์วัฒการ
พี่หมอ พี่หมอได้พูด
เออเนี่ยแหละ หมอโจ๊กเนี่ยหลวงประดิษฐ์ทำเก่งมาก
<laughs>
ใครกดมาจ๊ะ
ค่อยเอง
หนูจะปิดบัญชีได้ไหม ได้ใช่ไหมคะคำถามคือหนูจะปิดบัญชี
คำถามคือหนูจะปิดบัญชีได้ไหมคะ
เอา พี่เบนนี่เบส
เดี๋ยวนะทีละคนทีละคนนะที
อ่ะ เปิดไพ่หน่อย
พี่เมนนี่เบสก่อน
ละคนนะ
ไพ่หน่อย
พี่เมนนี่เบสก่อนดิว่าถามอะไร
เมนนี่เบส
น้องออกมาแล้วอ่ะ
พี่หมอหนูมีคำถามไม่ใช่
น้องออกมาแล้วใช่ไหมอืม
อ้าว
ดูก่อน
ช่องไหนช่องไหน
ใช่ไม่ใช่โอเค เอเม่คำถามที่ ถามเนาะ
เมนี่เมนี่ครับ
ใช่หรือไม่ใช่ เมนนี่เมนนี่ขออภัยขออภัยเมนนี่ ใช่อ่ะไพ่ปิ้นแล้วโอ้โห ใบแรกก็เดือดร้อนเลยใช่ เดือดร้อนด้วย ไม่ใช่ โอ้โห นอกจาก ถ้าไม่ใช่นะถ้าใช่ก็คือเดือดร้อนถ้าไม่ใช่ก็คือสิ่งดีๆที่ทำให้นะ ไม่มีค่าเลย เนาะอุตส่าห์ทำดีให้ กลับไม่เห็นคุณค่าเลย ใช่โอ้โหตายแล้ว ต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์เนาะ ต้องเคลียร์ ต้องเปิดอกคุย ต้องเปิดอกคุยไม่งั้นไม่จบ โอ้โหไม่คุยด้วย <laughs> ไม่คุยด้วย ไม่คุยด้วย โอ้โหไม่ว่าไม่มีทางให้เลือกเลยเนาะ ไม่ว่าจะใช่หรือไม่ใช่เจ็บเจ็บหมด ไม่ว่าจะใช่หรือไม่ใช่เจ็บหมดเพราะฉะนั้นมีหนทางเดียวมีทางแก้ไหมพี่แสงสุข แก้ได้ไหม แก้ได้ไหมพี่แสงสุข วาย ต้องถามปู่แล้วว่า พี่แสงปู่ ปู่จ๋า เมนนี่เมสถามว่า ใช่ไม่ใช่เรื่องนั้นน่ะ มีทางแก้ให้ไหม ขอทางแก้หน่อย ถ้าใช่แก้ยังไง เสียใจด้วยจ้ะ เนาะ เหมือนเราไม่มีตัวตนน่ะ ทำอะไรไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เป็นไง อืม อืม ต้องดูแลต้องเรียกว่าไงนะ ถ้าไม่ใช่นะถ้าใช่ก็คือเราทำอะไรไม่ได้ จะเคลียร์ก็เคลียร์ไม่ได้แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือ แต่ต้องเรียกว่าไงอะเป็นส่วนร่วมไปเลยเออ นี่เนาะ เป็นส่วนร่วมไปเลย งงไหม คุณเมย์ พอได้คำตอบไหม พอได้คำตอบไหม ตามนั้นนะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ อืม เมย์ไปต่อหรือปล่อยคอแค่นี้ปึ๊บ อืม โดนเอาเปรียบนะ แต่ก็ยังรักอยู่อ่ะไปต่อดีครับ ทั้งที่ยังรักแต่ก็คงต้องทำใจถ้าใจยังบอกว่ารักอยู่ก็ต้องไปต่อครับ เนาะ ฝืนอีกหน่อยฝืนอีกหน่อย ฝืนอีกหน่อย ปู เมย์ก็จะไปต่อเป็นไง เป็นสัญญาเก่าที่ให้กันไว้ ต้องไปต่อครับ ต้องไปต่อยังไม่ถึงเวลานะยังไม่ถึงเวลา ไปต่อนะจ๊ะ เห็นไหมไปต่อไปต่อ ก็เลยต้องถอนตัว ทั้งที่ยังรัก ต่อไป ต่อไป I hope พี่หมอหนูมีคำถามค่ะได้เลย
หนูจะปิดบัญชีได้ใช่ไหมคะ
หนูจะปิดบัญชีได้ใช่ไหมคะ บัญชีหยังอะ หนูจะปิดบัญชีได้ใช่ไหมคะ
บัญชีอะไรครับบัญชีธนาคารหรือบัญชี TikTok
ปิดบัญชีจะไปไหน
บัญชีที่ทำอยู่
ปิดได้นะ ปิดได้นะ ปิดได้ ปิดได้
มันอ๋อ
ไพ่บอกปิดได้
โอเค ปิดได้
ปู่ว่าไงมั่ง ไอโฮปจะปิดบัญชีได้ไหม เอาอีกแล้ว เนี่ยถ้าใครจำได้เนาะ ที่คราวที่แล้วไอโฮปเรื่องเนี้ย จะต้องดูแลบริวารน่ะที่เป็นผู้ชาย
ไหนมาตั้งนาน
จะต้องเลี้ยงเด็กว่างั้นเถอะ เนาะ ปัญหาก็คือ ไม่พูดดีกว่า ปิดได้จ้ะ <laughs> ปิดบัญชี ปิดบัญชี host หนุ่มที่ผูกเอาไว้เนาะ ระวังไอ้ช่วงนี้ระวังนี่หน่อยนะ ระวังความเจ็บป่วยเรื่องนี้นะ นี่นะ ระวังความเจ็บป่วยเรื่องนี้นะ โอเคปะ ปู่เตือนมา นิดนึง อาจจะแค่กล้ามเนื้ออักเสบก็ได้ ไม่ได้มีอะไร อาจจะแค่กล้ามเนื้ออักเสบก็ได้ น้องลงสตอรี่ IG ปิด ทั้งที่ยังรัก แต่ทำได้แค่ทำใจ ขอบคุณนะครับไอโฮ ทำบุญด้วยกันทุกวันไม่เป็นไรหรอกครับ
น้องกลับแล้วใช่ไหม
ทำไมไอจีน้อง
น้องกลับไปแล้วใช่ไหม
น้องอยู่ในรถแล้วไอจีน้องอ่ะทำไมน้องแพนพี่ตายวะ
ใช่ใช่ใช่
สังเกตไหมไอจีน้องเป็นน้องแพนของพี่ต่าย
อ้าวเธออย่าชี้เป้าดิเธออย่าชี้เป้าดิ
โอ้ยเขารู้จักกันหมดแล้ว
ฉันไม่รู้จักไง
เขารู้จักกันหมดแล้ว
น้องแพนพี่ตาย
MVP อืม เดี๋ยวไปแซวกัน
พี่โจโจ้ยังเปิดอยู่ไหมเนี่ยตอนนี้
เปิดได้
เอาผมถามว่า สถานการณ์ตอนเนี้ย UND เป็นยังไงบ้างส่งก่อนของขวัญ ไอ้หมูเด้งหายไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่
ยูนาบิวจะขึ้นมาไลฟ์ไหมค่ำมืดดึกดื่นหรือยังที่เกาหลีอะ ทุ่มหนึ่งแล้วนะที่เกาหลีทุ่มหนึ่งแล้วนะมืดยัง ยุคไหนนะของยูนาบิวเนี่ย
Free Fire ใช่ป่ะ หรือว่าอันนี้ได้แล้ว
นี่
ขึ้นไหมขึ้นไหมลองหรือลองขึ้นลองขึ้นโฮสลองขึ้นไลฟ์พี่โจโจ้ไหมน่าจะขึ้นได้ไหม
ลองดูสิ UND เป็นอย่างไรบ้าง
นี่ ใช่ตอนนี้
คำถามจากกฤษณะ
ผมส่งเข้าไปยุนไม่เป็นไรใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรจ้ะ
โอเค
ได้หมด UND ของเราเป็นยังไงบ้าง เป็นอิสระ
จะเป็นยังไงบ้าง
อืม
นอนน้อยไหม
อิสระเป็นอิสระเป็นอิสระ
อิสระ
UND นอนน้อยมีอยู่คนหนึ่งอะ
เป็นอิสระเป็นศูนย์กลางของโลก
ของโลกแบกโลก
แบกโลก แล้วก็นี่มีความยุติธรรม
สวัสดีค่ะอีกรอบ
โอเคไหม เรียกว่าอย่างนี้ก็ได้เนาะ
อ่า
ทั้งความเป็นอิสระ ทั้งความเป็น ทั้งการเป็นอิสระทั้งการแบกโลกให้ชั่งน้ำหนักเอา รักษาสมดุลโอเคไหม ได้คำตอบไหม
นะครับตอบแล้ว อนาคตต่อไป เป็นยังไงครับ
อนาคตต่อไปจะเป็นอย่างไร นี่ครับ เป็นด้อมครับ
เป็นต้อม
จบนะ
จบครับ
ใบเดียวรู้เรื่อง ปู่ว่าไงมั่ง ปู่ให้คำกฤษณะหนึ่งคำ
ขอหนึ่งคำค่ะปู่
ปู่บอกว่า โค
โอ้โห
อะไรอ่ะพอกสมบัติเกี่ยวอะไรกันนะทรัพย์สินที่ดินไร่นา
MVP จะหลั่งไหลมา
เออใช่ถูกต้อง โภคสมบัติก็คือเป็นความที่
พอแล้วเหอะ
เรียกว่า งอกเงยเนาะงอกเงย
งองเงย อ่า
ก็เราบอกว่าเราจะเป็นทุ่งหญ้าให้กามินไม่ใช่เหรอก็เป็นทรัพย์สินเป็นที่ดินเป็นไร่นาได้ไหม
อืม
เราจะเป็น
งอกเงย
พื้นที่ที่งอกเงยให้กามินไง
ถ้ามีที่ดินก็เหมือนมั่นคงหรือเปล่าพี่ได้ไหม
เออใช่
ไรนาก็งอกเงย
อุปถัมภ์ค้ำชูคู่มิตรสำเร็จร่วมมือ
ครับสิโอ้โหโอ้โห
โอ้อันเนี้ยใช่เนาะอุปถัมภ์คือ เป็นด้อม UND นะคะเป็นเดจีเป็นแฟนคลับที่อุปถัมภ์ค้ำจูที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูให้การมินประสบความสำเร็จ
ใช่
เงี้ยเงี้ย
ร่วมมือร่วมมือเพื่อนพ้องอีกโอ้โหชัดเลย
อ้าว โอ้โหนี่มันคือ
อันนี้ก็ฝาก MVP นะครับ
ตัวนี้ชัด
ไปขายนะครับไปขาย
นะมีที่ขายที่มีไร่ขายไร่
ขาย ทรัพย์สินนะ ให้ดินไร่นาเนาะ
อ่า
ไปขาย
มีทรัพย์สินขายทรัพย์สิน
ใช่ครับผมฝากด้วยนะฮะ ฝากภาระนี้ด้วยเลยครับทุกท่าน
ฝาก ฝากใครได้มั่งพี่โจโจ้ฝากใครได้มั่งห้องเนี้ย
นี่ นี่ พี่เอาเนี่ยพี่เอาไปเมื่อกี้โชว์ให้เห็นชัดๆหน่อยสิที่เพื่อนพ้องเอาชัดๆเต็มหน้าจอหน่อย
เอ๊ะ
เผื่อใครจะแคปไป อุปถัมภ์ค้ำชูอ่ะ
นี่นี่
ไอ้คำว่าอุปถัมภ์คู่ไอ้คู่มิตรอ่ะเอาไว้เต็มหน้าจอหน่อยพี่ ไม้ใกล้หน่อยนี่ นี่นะครับ UND เป็น นี่
นี่คือไพ่ UND นะคะ
ใช่
ส่วนอันนี้คือไพ่ UND ส่วนอันซ้ายคือไพ่ MVP
ครับ ฝากด้วยฮะฝากด้วยฮะ
อันนี้ไพ่ MVP นะคะเออ
ก็ตามหลักการที่พวกเรามีเนาะ จุนคนอื่นอะไรนะ
เนี่ย เงินเขาเราได้หน้า
เงินเขาเราได้หน้านักบุญจุนคนอื่นนะครับ ตามนั้นฮะตาม
อ่า
ชัดเจนมาก
เอาแต่สุขเอาแต่สุขเอาแต่สุขทุกข์ให้เมน
อ่า ใช่ครับ
มาแล้ว ใครใครเอาขึ้นจอใหญ่ได้เอ่ยบับมาแล้ว